อยู่สุรินทร์กับจังซี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official
ไล่ ยิงกันน่ะนะอยู่หน้างาน
มาแล้วมาแล้วว้าวมาหาทำหยัง
เขาครับ
ว้าเจ้าคือคักแท้เนาะ แล้วหนูจะไปไหนอ่ะ มา
เขาครับไปยาสระผมครับ
โอ้ยเนาะมาทางไหนอ่ะมาจากทางไหนอะเนี่ยเราอ่ะ
อัน
ลำไส้สะอาด
ผมมาจากดินครับ
<laughs> นี่แหละครับผม
มาจากหนางานครับพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วนอน้กับ
โอ ยคุณมาหาครับมาโทเซเว่นร้านอาหารเจ้าเดิมเจ้าประจำของทีมงานเรานะครับผม เขาบอกว่าถ้ากิน ข้าวเซเว่นบ่อยๆระวังจะฟอกไตนะครับ ที่ไหนมันก็เหมือนกันหมดแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่น้องฮักเพลงกับคุณแม่ อันนี้คุณพี่กับ เสี่ยนนท์โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เนาะยามค่ำยามดึกๆนะพี่น้องเนาะเขานอนกันเรายังไม่ได้นอนเด้อแต่ผมหลับไปแล้ว ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง <laughs> ใช่ ไม่รู้จะไปทำอะไรไงประชุมเสร็จก็ไม่สองทุ่มครึ่งก็สามทุ่มก็สลบสลายแล้ว เปิดพัดลม เย็นสบาย ซื้อมา550 บาท เสียบปลั๊กไฟ เจบี
โอ้ย
หาไม่มูกินเขาแล้วหมดอ่ะ
บาสเนาะ สวัสดีอ้วน
หลับ
รู้มีใครลงรถก็เลยให้กลับไปก่อน
เนี่ย
นะ ครับแล้ว
ไม่เพราะเดี๋ยวเราต้องแวะเติมน้ำมันอีกจุดหนึ่งมันจะเสียเวลา
เซเว่น
กินอะไรอ่ะ
เราอยู่เซเว่นอะไรนะสีอะไรนะเซเว่นอย่างวะ
โอ้ยสุวรรณ
โพสีสุวรรณนะครับผม
ร้อยเอ็ดตัวเนี่ย
นี่ครับโอ้นี่ครับเซเว่นโพสีสุวรรณ
เอาโพธิสุวรรณนี่ร้อยเอ็ดเลย
นี่สาวเซเว่น อยู่สองสามคนนะครับผมโอ้ยนะ
สุวรรณ ไอ้โพธิสุวรรณ
โพสีสุวรรณอำเภอโพสีสุวรรณ
อำเภอสุวรรณร้อยเอ็ด
มีดิก็เรา ก็เคยมาเล่นอยู่
บอกเคยเห็น
หมอลำก็สาวน้อยเคยมาเล่นอยู่
ก็นี่แหละมันจะเข้าไปยโส
บอก
ร้อยเอ็ดยโส
อันนี้นี่ของร้อยเอ็ดติเนี่ย
ยูทูบเบอร์
แม่นบ่
เดี๋ยวเช็คอินดู
โพสีสุวรรณค่ะ
เนี่ย อยู่อำเภอโพสีสุวรรณ ด้วนกินอะไร
พอเห็นแล้วพอดีเขาก็เลยเล่น
กินออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟเหรอโอ้ไข่มันงั้นเลยด้วน
ลองท้องลองท้อง ไก่ ย่างค่ะ
แซ่บปะล่ะ
เอามันจังหวัดสุรินทร์
นะ
แม่นแม่นบ่
โพธิสุวรรณศรี
อร่อยนะครับผม
อำเภอสุดท้ายของจะเข้ายโสธรก็มันอยู่ยโสธรระหว่างยะโส กับ
โสธรสุรินทร์
ร้อยเอ็ดสุรินทร์
ร้อยเอ็ดก็เข้า ติดกันเลย
ใช่
ไม่ได้ยิน
อำเภอนี้อำเภอมันยังไม่ได้นาน
ถ้าสุวรรณภูมิมันก็จะติด
สุรินทร์
สุรินทร์กับ นี้ร้อยเอ็ด ยโสธรเหมือนกัน
ร้านต้องกินปลากระป๋องเลยเหรอ
เต็มตลอด
เพราะว่านี้สามารถกินได้ดี
ได้อยู่ดอกเนาะ
ใช่
ต่อเลยเด้อ
อืมใครชาร์จแบตก็มีที่ชาร์จแบต
ที่เย็นร้อนเลยครับ
ฮะ
ไอ้แป้งภาษาผมมาใดผมอีกบ่เนาะ
หลับไม่ตื่นแล้ว
ไก่ย่างไก่
มันอยากไปหมดเลย
เมื่อวานเมื่อไออำเภอที่เราไปเล่นโนนารายเนี่ยเป็นอำเภอที่กันดารมาก
ทางเข้าสุดยอด
แล้วเรา ไม่ผมปักหมุดไปอำเภอพาผมมาอยู่ในป่ามันนู่นนะ
บ่บอก
กลางคืนน่ะเฮ้ยอำเภอ
มีฮอด
เฮ้ย
สาร
ฟ้าอำเภอยังอยู่ในป่ามันวะบ่มีอำเภอมีแต่ต้นมัน ต้องวิ่งออกมาข้างนอกมาหาจนเจออำเภออะ
ใครก็ไปเมืองเลยอยู่เนาะเดี๋ยวนั่น โอ้ยว่า
อันไหนไอ้เชียงคานอ่ะ
บ้าน หลงป่าดงดงหลงป่ามั่น
ได้ข่าวว่าไปขับลง
อำเภออะไรนะไปเล่นที่ไหนนะ
ไป
ขับลงแล้วไม่มีสัญญาณ
เชียงคาน
อ๋อเชียงคานน่ะเหรอ
อยู่
แล้วไม่มีสัญญาณด้วยนะขับ GPS เข้าไปไม่มีสัญญาณครับผม
ที่ไปเล่นที่โรงเรียนน่ะเหรอ เออ แต่นี่เขาไปหาเจอเลยนะ ถึงหน้าโรงเรียนเลยนะ
ขาไปพวกผมหลงขากลับเสียนนท์หลง
เขาแต่แรกก็เห็นวิ่งตามก้นมากันตอนออกมาไล่ๆกันใช่ไหมแต่นี่เลี้ยวซ้ายมากระบอสอ่ะ แล้วมาจอดเซเว่น มาเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง มาขออาศัยไปด้วยบอกผู้จัดการทำยังไง เอาแล้วเอาบัตรประชาชนมาถ่ายก่อนไปส่งที่ปั๊มปตท เนี่ย อุ้ยไหม อันนี้ข้าวหมูกระเทียมเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูซื้อน้ำพริกแล้ว
โอ้ใส่พริกน้ำ ชีวิตของพวก เราก็อยู่อย่างนี้นะอันนี้คือร้านอาหารประจำของพวกเราทุกสาขานี่จะเป็นร้านอาหารของทีมงานสาวน้อยหมดนะครับผม
เข้าบ้าง
ไม่ว่าไผเป็นไผก็ต้องมานั่งจอบตรงนี้นะครับผมเ
เมื่อเข้า
เช้า
พราะร้านอาหารข้างทาง
เดี๋ยวซื้อแล้ว
มันปี๊ดเป็นบ่ ว่า มันปี๊ดติร้านอาหารข้างๆ
โทรไปรีสอร์ท
ตี 3ตี 4มันคือมันมีขายแล้ว
ไปถึงโทรอีกรอบหนึ่งไม่ต้องทำ
เซเว่นนั่นแหละ
เออ
ก็ทำไม
โอ้ยไม่เป็นไรเข้าไปเลย
นี่ฮะ
เข้าไปเราจะเข้าห้องยังไงอะ
มันห่อนมันห่อน
เขาเอากุญแจใส่
คุกก่อนดิ
จริงเหรอ
คุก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 
ทุกห้องเลยเหรอ เราเข้าไปนอนได้เลยเหรอ
เดี๋ยวดูไลน์แบบ
นี่ก็เผ็ดบ่คะแก้วอีหยัง
เจียวนี้ไม่อร่อย
มีไลน์อยู่
น้ำของ
เออว่า
เขาเรียก
น้ำพริกปลาย่างบ่
จะขอไลน์เขาไว้อยู่เหมือนกัน
เมนเทไปเลยลูก
โทรเราไม่รับ
จะกินตำปลาย่าง
นอนไม่จ่ายตังค์เลย
เหมือนกันเลยเมื่อวานเมื่อเช้า
นอนไป3 วัน 4 วันแล้วค่อยไปจ่ายทีเดียว
เมื่อวานออกมาข้างนอก
ไม่มีมาเคาะไม่มีมาเรียก
โทรไปก็ไม่มีคนรับเลยกลับแล้วกลับแล้วค่อยโทรไปเขาถึงรับก็ค่อยโอนไปทีหลัง
ครับ
แสดงพักจนรู้จักกับเจ้าของรีสอร์ทแล้วเนี่ย
ใช่
เราไปจะเป็นเจ้าของรีสอร์ทเองอะ เดี๋ยวโน้นเปิดเลยบ้านน้องอะ
เคาะเรียกเลยค่ะ
ไม่แล้วกุญแจนี่คือเสีย เราจะรู้ได้ไง
เนี่ย
ห้องไหนที่เสียบอยู่คือว่างใช่ไหมเข้าไปได้เลยใช่ไหม
เปิดไปเขานอนอยู่เลย
ลืมแต่กุญแจ
เดี๋ยวหนูลองโทรไปใหม่
เขาจะใช้อย่าง
เดี๋ยวหนูลองโทรไปอีกค่ะ ไม่เราก็ไปเคาะบ้านเขาเลย
เสี่ยนนท์ซื้อที่
โอ้ยข่อยบอกว่าจะซื้อแล้วที่เขาซื้อกระดอกกระเดียแท้
เขาน่าจะพักอยู่ตรงนั้น
ไปเปิดรีสอร์ทไว้แถวนั้นเลยเสี่ยนนท์รีสอร์ทอุ้งอิง
ศรีสะเกษ กับกรุงเทพนี่น่าซื้อไว้เพราะว่างานเยอะ
อืมยังไงก็ว่างอยู่แล้วแถวเนี้ย
เอาจริงๆ เราทำรีสอร์ทไว้มันก็ดีอย่างใช่ไหมเราก็ FC แฟนคลับทำมาเล่นเขาก็
คอนโดอ่ะ
มาอยู่ห้องเสี่ยนนท์หมดอะ
ดีสุด
ใช่ไหม
ไม่ต้องดูแลเยอะ
เออ คอนโดมัน ค่าส่วนกลางปีเท่าไหร่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่พื้นที่เนาะ
แล้วแต่สถานแล้วแต่กี่ตารางเมตร
นี่แม่แหม่มก็กินมาม่านะครับผม
เบิร์แล้วค่ะ
โยกพอน้ำเบิดแล้วนะ
ไอ้เขาเรียกอะไรมาม่ากินมากก็ไม่ดีมันทำให้เราตัวเราต่ำลงมันก็ต่ำอยู่แล้วเนอะ
แม่นกระดูกค่ะกระดูก
ไม่เอาเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เหรอ
เอา
กระดูกปูของมันอย่างนี้เกาะ
โอ้ทุกวันนี้อะไรมันก็เหมือนกันหมดละหมูเนื้อหมูตะลงตลาดก็เหมือนกันหมดแหละ
แล้วเราอาจารย์ เจ๊ที่ไหน
ทีมอ้าวหูคุณมาหาหันวิธีอิ่มซะแล้ว
ขอโทษที่เป็นโรค
โอ้เมื่อวานก่อนกว่าจะหาซื้อไอ้นั้นได้ ถูกใจ กาสองหน้า หมดเงินเป็นร้อย ต่อไปฮักแพงก็จะเป็นผู้ถือหุ้นเซเว่นนะครับผม
บอกเราจะไปดูเขาตื่นพอดีค่ะ
เพราะนางกินข้าวเซเว่นประจำครับ
อย่างนั้นเหมือนกันไงก็เลยไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่บีเดี๋ยว
เบิดแปด
เข้าไปถ้าเกิดไม่นั่นก็ไม่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
มีอะไรกินอีกคะ มีขนมปัง
บอกเขาว่าถ้าต่อไปติดต่อไม่ได้ก็จะทักไลน์ไว้แล้วจะเข้าไปนอนเลย
หนู <laughs> นี่
แม่นอนมาพอ
เนี่ยแล้ว เนี่ย
มีคนที่อยากที่กินเก่งกันเถอะ
คักแท้
ตัวทำให้หน่อยจะกินไหม
ยิ้มดิ ถ่ายลงหน้าปกก่อนแม่กับลูกนะ
แกะได้เลย
แม่
แล้วแต่เดี๋ยวเข้าไป
แม่อ่ะ
หนึ่ง
ค่อย
สองสาม
ไม่อยากไปนั่นเขาหรอก
คลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเคก็คือไม่เป็นไรนอน
อะไร
พ่อแล้วเป็นตา